ท่านสาธุชนพุัธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เรื่องหนีนรกเป็นตอนที่ยีสก็ถือว่าเป็นตอนจบจบเรื่องราวที่เราจะหนีนรกกันแล้วก็ยังไม่หยุดจะมีสองตอนคือเป็นตอนที่ยีอ็ที่ยีสองเป็นรายการสรุปเรื่องการหนีนรก เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่อยากจะฟังนานๆก็ตอนสรุปไปฟังก็หมดเรื่องกันง่ายดีอยากจะฟังจุดละเอียดบ้างแต่ไม่ละเอียดมากนักก็ฟังมา10คัดเสรคือยี่สตอนถ้าอยากจะฟังสั้นๆก็เอาไปคัดเสษเดียวคือกัเสษที่ยี่2ิบเ็ดยบสอขอโทษคัดเสษที่11ตอนสุดท้าย ถ้าเป็นตอนก็เป็นตอนยี่เอธิสองสองหน้าตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบี่เราพูดไปเลยบรรดาเทมพุทธบริษัทความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง8ปดหมื่นสี่พันมัธรรมขันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาเทมพุทธบริษัทุท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้บ่าเห็นชอบก็รับแต่มันจําไม่ได้เห็นชอบก็รับเห็นทอดเจ้าข้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทางนี้พอ่ออะไรพราะว่าตั้ง8 4 0 0 0ื่นสี่พันบรราันเอาแค่จําอย่างเดียวยังจําไม่ได้หมดแล้วจะปฏิบัติตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขตขอบเขตที่เราปฏิบัติต,ตอนไหนเวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหน,นีนรกกัน นรกเป็นบรรดาแต่พุทธบริษัทใครๆก็ไม่ชอบเราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียวหนีความเป็นเปรตเนี่ความเป็นอสรุรกายหนีความเป็นสตรีฉานถ้าถ้าถามว่าทำไมจะต้องหนีตอนนี้สัมมาทิฏฐินี่เป็นตัวปัญญาแล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวนด้วยความจำทบทวน ความจำเรียกว่าสัญญาปัญญาเป็นการรอบรู้ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจึงกว่าจะเป็นเด็กจำความได้เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิพจารณาอาการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้างคำว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่วเราทำชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่าเราทำดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างหรือเปล่าก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีครั่วกันไปความดีที่ทำไว้นะ่ะไม่เป็นไรแน่อย่างเร็วที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาวก็เกิดเป็นคนได้แต่การที่เอกเปิดในสีจุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณราว่าเราทำความดีมากด้วยความชั่วมากอารมณ์ของเราหนักในความดีด้วยความชั่วคนอื่นอาตมาไม่ทราบสำหรับอาตมาเองถ้าทบทนถอยหลังลงไปอารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดีตตอนแก่นี้ก็เบาๆไปหน่อย กอแก่ okay, แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เมาถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้วตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเล่เจ็ดออกหน้าไปแล้วอย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่นี่ความรักในระหว่างเพศอยากจะแต่งงานกับใครเรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ได้ประโยชน์อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วยก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไปถ้าจะบอกว่าสองรายการขาดไปซะ้เลยก็ยังได้ไทาก็ถามว่าขาดไปเพราะกำลังเป็นเพราะกาลังเพราะอนาคามีที่สิงใจใช่ไหมด้วยความเป็นพระอรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพื่อความแก่มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลยเรื่องความรักเป็นไม่มีทางสู้เด็ขาดร้อเปอร์เซแต่คนที่มีอายุเจ็ดสิบแล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรักอาตมาในบ่อต่อมานานแล้ว ได้ความอยากร่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่โน,โนู่นอายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้วการคิดอยากร่ำรวยไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกินมันจะรวยหรือไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อซื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอางเงินมาซื้อเสื้อเสือส้อเกงซื้อลองเท้าซื้อหมวกซื้อนาฬิกาข้อมือซื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจําเป็นแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยเนื้อเลิกมานานต่อไปก็กําลังของความกโกรธความยบบาทสมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความกโกรธความยบบาทไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยบบาท มันโกรธใครปับ๊บนิ่งอึ้งพูดไม่ออกไอ้ไม่พูดเดี่ยมันมันยันมันยันลิ้นมันกระดกไม่ไหวแต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไป็เสมอให้ปากมันยิ้มโกรธเท่าไหร่ก็ยังยิ้มก็โกรธไม่ดีแต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอกแค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมีแต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงคืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็สมมากเท่านั้นอย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปไปสูจน์ดีไม่ดีก็ไอ้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับมันว่าแย่ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาเจะตายภายในสามวันที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายสุดโทมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไปจึงพยายามตั้งทําใจไม่โกรธแล้วจริง,รงๆไม่โกรธแล้วไม่โกรธก็ไม่ทราบจะไปลองมันนะถ้าความโกรธกลับขึ้นมาแล้วก็แย่ดีมันไลา่าตัญหากลับถามท้วงสภาพเป็นความหลงจะไปหลงอะไรหรอก,กลัวอย่างเดียวคือหลงจับไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่สุดซงขนาดนี้เวลาเนี่ยไหนปีมาแล้วเป็นพระที่มีความเคร่งครัดมากไม่ยอมส่องกระจกถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็นตตอจําไม่ได้เหมือนกันที่จําได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่องกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผีไม่คล้ายผีดิบแลยไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกไม่เย้เคร่งแต่ม่ในคือไม่กล้าดูหน้าตัวเองถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบอรมความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวดความเป็นพระรหันที่มันลดลงไปเพราะความแก่เรามอพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ถอยหลังว่า ความเห็นชอบนี่จะจะชอบกันตรงไหนระธรทำคำสั่งสงพมพธรรมวินัยที่พระเจ้าตรัสว่าทยงแปดหมื่นสี่พันประธรมอันค์แค่จำก็จำไม่ได้เวลานี้เราอยู่ในขอบเขตการหนีนรกแล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหม เห็นเนี่ยไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทนถ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากๆก,ก็มี ก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้นจิตเสียอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากปนิพานอาขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่ยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพพาน นี่ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ในที่นี้ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือไม่สามารถทำห้าในวิชาหกได้ก็ทำโมโนยิทธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กๆเล็กๆฝึกว<ๆ>ันสองวันสามารถทำได้แล้วแล้วก็ใช้ปุบเพนิวาสารนิตยานรลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีต่างสยานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเขาเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดละมาจากไหน ล้วใช้จูตูปาปาทิยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไม่ข้อนี้เป็นของไม่ยากเลยเท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมมทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่บบไม่ใช่แบศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้นนี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กําลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาคขาช่วยสมาธถที่ถี่ทีท่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดีใช้พิจารณาศินก็ธรรมะ คือสินห้ากนดสิบทั้งหมดนี้ที่รพระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตัดมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเป็นตัในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยพระความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่ายนำมาสอน พระอริยสมบื้อตตนก็500ร้อยงค์แรกมีพระมหาก็ศบเป็นประธานและหลังๆมาท่านละท่านหลายก็สังเยนาร้อยกรองอธิบายกันเรืยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงข้อเราถ้าท่านจะไม่สร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก ตาใสถ้ามีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันวกเราจึงสามารถรู้ระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ได้ยอมรับนับถือพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะชินห้ากับกรรมวจิปจะว่าควบกันไปเพราะแต่แตงมันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปาณาติบาตความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้างคิดจะทำ้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำ้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดไร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็แต่ทาเป็นคนใจดีเสมีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกําลังใจมีเพื่อนให้ความโศกใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์ก็หมดสิบข้อนี้มีประโยชน์ ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอาทินาทานกรรมบทเก่าศสินก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้ไม่แย่งใครไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อกาเมสุิิชาจารย์เราไม่เราไม่จะโชคเกินไป คำว่าเจ้าชูก็เจ้าชูเฉพาะสามีพัญญาของเราเจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่ายิ่งเจ้าชูมากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้น,นคนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอำพยแล้วก็ยายร้อนต่โกนถามมณนยาดโยมพุทธบริษัท ว่าท่านที่พูดนะท่านเคยเจ้าชู้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่าในชีวิตตระจะมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตอนแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่นี่นไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขาเขาเมตตาท่เขารักเราเราก็รักเขาเขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราแล้วก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้ก็บอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รักมันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้มาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างปากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความไปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นนว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถกสัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจานี่ขอสับสนทอนพู้ท่านมาว่าท่านบอกว่าคนจะช่วหรือยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประคับปร้คองเสียงเปลี่ยงออกไปนี่มีความสำคัญบรนดาเทมพุทธบริษัทอปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำให้ดีนะยิ้มก่อนพูดและก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แ้นที่ถามว่ามันแนะนำเขาทำไมก็บอกแนะนําตามตาราถ้าใครได้ทําได้จริงๆมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่อนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทินใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแตกราวกันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบและพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความเปนิสน์ก็เกิดขึ้นเพราะต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าสันตส ดีว่าการพูดปดพูดหยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบเลยก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปดพูดหยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสันจะไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามารถขีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเห็นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตืน่นพับยิ้มทันทีถ้ายิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพรดานก่อนถ้านอนในมง้งยิ้มกับเพรดานมง้งถ้านอนในห้องไม่มีมง้งยิ้มกับเพรดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลียวซ้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่าย ไปหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเธอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆจะใครก็เห็นนะถ้าใครก็เห็นเนี่ยแทนที่เขาเห็นแล้ววัดีเขาจะจับส่งปากโกงสารว่ามันดีเกินไปมีการฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจฝืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเต็มพุทธบริสัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเพราะมีคนรักถ้าเขาทําเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแทนพุทธบริษัทไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ถันเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสินคือข้อสุราสุรานี่กันในกำหนดสิบไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากรรมบดสิบของท่านทรรมทำไมไม่มีไม่มีการห้ามดื่มสุราก็แสดงว่าการดื่มสุราเป็นของดีต้องขอประทานอาภัยท่านเปรีดอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกรรมบดสิบไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่มไมดื่มเองแต่คืนดื่มแล้วส่งความดีในกำมัดสิบนี้ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดรวมความบริาการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยไปกว่านั้นดาพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั่งหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุดาและเมลยัยโดยไร้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากยังดืง่มสุรานั่งดื่มสุราวันนักครึ่งชั่วโมงถท่าสิบวันมันก็ห้าชั่วโมง ร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมงอย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลยแล้วก็รรทำบันสายก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บรรทอนชีวิตคนดื่มสุราดามีไรบางทีร่างกายสุดโทรมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่สุดโทรมศักดิ์ศรีก็สุดโทม ข้าศักดิ์สรียังไม่สุบซ้รัพั์สินก็สุบสมพอทรัพย์สินพอจะชื่อกับข้าวได้ไปชื่อเหล้ามากินมาไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบข้าวเธอกินเหล้า ก็ปลายกาเป็นนี่ดะเป็นนี่ลูกน้องอย่างได้ต่อมาก็แนะนำเธอว่าไอ้การเป็นนี่ลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นนี่ไหมหนึ่งปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าแต่แตะวันนั้นกลับไปเขานี้แทนที่จะเป็นนี่เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยว่าวิทยุก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดู เพราะการไม่กินเหล้านี่ระบรรดา่ทนพุทธบริษัททั้งหลายไอ้ปากคนเหล้ามันไม่โตแต่ช้างตะครุษสาม,มารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้ทั้งหมดองค์ทสม,ม,มเด็จพระองคตครแต่นวาวจงเว้นเสียจะมีความสุขนีนรกได้และก็เว้นเป็นนวันนี้ได้แน่ต่อไปก็กำลังใจ ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบองคนอื่นไอ้น,นี่ชีนชัดสัมมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกันถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิดการคิดว่าหากินเองโดยชอบทําดีกว่าข้อที่สองความตรวความย่บบาด จองล้างจองแผลงกันมันมีแต่ลมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการเราต้องการความเป็นสุขคือความเมตาามตาราณีเมตตาความรักกุณาความสงสารใจสบายกว่ามีลมทุ่มชื่นและข้อดีสิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเจเพาะในขอบเขตของสัญ,ญญาสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สมาธิถี่แค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจอย่าเป็นโทษมีคือมีความกลุ้มใช้แค่นี้ระบรรดาแท็มพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาแต็มพุทธบริษัททหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัด ว่าใช้กําลังกายวาจาใจคิดไเพถึงเท่านี้คือร่มต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิบท 10, เท่านี้และบรรดาเทาพบริษัตองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสติโสภาคกล่าวว่าบาปทุกอย่างที่ทํามาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ และก็นอกจากนั้นบรรดาทานพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือพรหมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกำลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพระราหันกำลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเ,เป็นอารหาันที่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระราหันอร,บบร,รดาท่านทพธทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อไปอาหารหันแล้วก็จบกันชื่อว่าจบการปฏิบัตินีนรกเพียงเท่านี้ต่อไปสองตอนคือตอน21กับ22เป็นบทสรุปเขาบรรดาแต่มพุทธศาสนงหลายคอยรับฟังต่อไปเวลานี้ก็หมดเวลานี้ขอแล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเด่บรรดาแต่มพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี